ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตลาดการซื้อขายกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะของอาร์เซนอลและก็ลิเวอร์พูลนะ ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมแทบจะไม่พูดถึงลิเวอร์พูลเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าเขามาแรงมากๆนะครับ ในดีลของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เนี่ยล่าสุดเนี่ยมีการรายงานนะครับของพวกตัวท็อปๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเดวิดออสตีนนะครับฟลอเรียน เพลตเทนแบร์ก ฟาบริซิโอ โรมาโนก็รายงานไปทิศทางเดียวกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยฟลอเรียน เวียร์ตซ์ได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วนะว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ปฏิเสธที่จะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแล้ว ซึ่งขั้นตอนที่เหลือเนี่ยก็แค่ฝ่ายบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยไปเจรจาค่าตัวกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะตกลงกันที่เท่าไหร่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการซื้อขายฟริมปงมาแล้วนะ แล้วก็ฟลอเรียน เวียร์ตซ์จะเป็นรายต่อไปนะครับ แล้วก็เดวิดออสตีนเนี่ยก็มีทิ้งไว้เล็กน้อยนะครับว่าถ้าเกิดการซื้อขายครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ รวมถึงนักเตะเยอรมันที่ย้ายออกสูงที่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเกิน 120 ล้านขึ้นไปนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเขามาแรงจริงนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะในซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็น่าจะมีงบแบบเต็มๆในการลงตลาดนะครับ จะเลือกใครก็ได้ ถ้านักเตะเนี่ยเต็มใจจะมาอยู่นะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็ในรายของโรดริโก้นะครับล่าสุดเนี่ยจากที่ผมแอบคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ นักเตะอย่างโรดริโก้เนี่ยตัวท็อปขนาดนี้ไม่น่าจะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลได้ แต่ว่า จนมาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าฟลอเรียน เพลตเทนแบร์กเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรายงานนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะว่า โรดริโก้เนี่ยต้องการค่าเหนื่อย 10 ล้าน10 ล้านยูโรต่อปีนะ ซึ่งตรงนี้อาร์เซนอลยังไม่พร้อมที่จะให้ ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแค่ 10 ล้านยูโรเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะจ่ายได้นะ มันก็ไม่ได้แบบแพงเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนกันเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้แล้วละครับเราไปเริ่มในรายของฟลอเรียน เวียร์ตซ์กันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยนักข่าวตัวท็อปไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียน เพลตเทนแบร์กเองนะครับเดวิดออนสตีนเองเนี่ยรายงานไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะว่ายังไงเนี่ยก็น่าจะจบที่ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่ตัวเลขเนี่ยจะจบเท่าไหร่แค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูstat ของฟลอเรียน เวียร์ตซ์กันหน่อยนะครับว่าในซีซั่นนี้เนี่ย เขาเป็นยังไงกันบ้างนะ ของฟลอเรียน เวียร์ตนะครับปัจจุบันเนี่ย อายุแค่ 22 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนสูงเนี่ย 176 ตำแหน่งที่เล่นก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ หมายเลข 10 ในซีซั่นนี้เนี่ยฟลอเรียน เวียร์ตลงสนามทุกรายการเนี่ย 59 เกมนะ ยิงได้ 22 ประตูกับ 16 แอสซิสต์ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ฟลอเรียน เวียร์ตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไปนะ มันเป็นช่วงที่ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยฟอร์มตกนะครับ แล้วก็แพ้กับบาเยิร์นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นแล้วนะว่าฟลอเรียน เวียร์ตแม่งสำคัญต่อเลเวอร์คูเซ่นขนาดไหน ในเรื่องของค่า XG นะครับ 50 เกมเนี่ยมีค่า XG อยู่ที่ 7.5 แล้วก็ยิงได้เฉลี่ย 7.7 ประตูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยโอ้โหก็ชัดเลยนะว่าฟลอเรียน เวียร์ตเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวา หรือว่า ตรงกลางนะครับ รวมถึงหน้าเป้าเป็น false nine เนี่ยเขาก็เคยเล่นมาแล้วนะ แต่ว่าตำแหน่งที่เขาลงเยอะที่สุดนะครับ 29 เกมเนี่ยคือตำแหน่งหมายเลข 10 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดนะว่า ทิศทางของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะมีการเล่น 4-2-3-1 นะ แล้วก็ใช้ฟลอเรียน เวียร์ตเนี่ยเป็นเบอร์ 10 คนเดียวนะครับ หรืออาจจะโยกไปยืนเป็นด้านซ้ายก็ได้นะ พอเราก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับหลุยส์ ดิอาซนะครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเขาก็สนใจอยู่ ก็ถือว่าเป็นดีลหนึ่งที่โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะเป็นดีลที่ใหญ่แล้วก็น่าจะเป็น big name มากๆเลยนะสำหรับฟลอเรียน เวียร์ตนะครับ สมกับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดจริงๆนะเขาก็ไม่ยอมที่จะปล่อยให้ทีมเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอ่ะมีโอกาสเขาก็พยายามที่จะ upscale ตัวเองขึ้นไปนะครับ บอกได้แค่คำเดียวว่านี่คือ top นักเตะจริงๆนะสำหรับฟลอเรียน เวียร์ตนะครับ ผมก็ชื่นชอบมากนะ แต่จุดหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับ อย่างที่ได้บอกว่าเดวิดออสตีนเนี่ยเขาก็มีการเกริ่นไว้นะครับว่า ดีลนี้อาจจะเป็นดีลที่ เป็นค่าตัวที่สูงที่สุดของลิเวอร์พูลที่เคยซื้อนะครับ รวมถึงนักเตะเยอรมันที่มีค่าตัวสูงที่สุดด้วยนะครับ หรือว่าแพงที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูราคาประเมินนะครับของฟลอเรียน เวียร์ตล่าสุดเนี่ย ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 140 ล้านยูโรนะครับ โอ้โห ค่อนข้างสูงเลยนะ ต้องบอกว่าสูงปรี๊ดมากๆนะ ก็เราไม่รู้นะว่าสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลเขาจะเจรจาจนลดค่าตัวลงมาได้เท่าไหร่นะครับ รวมถึงค่าเหนื่อยที่คุยกันด้วยนะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่า 120 ล้านอ่ะถ้า 120 ล้านยูโรก็ประมาณ 108 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับ หรือไม่มันก็อาจจะเป็น สเกลที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่การที่ฟลอเรียน เวียร์ตเขาเป็นคนบอกว่าเขาจะย้ายไปลิเวอร์พูลทีมเดียวเนี่ย มันก็เป็นตัวต่อรองของลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะว่าจะสามารถต่อรองจนลดราคาลงมาได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิน 100 ล้านแน่นอนนะ ต่อให้เกินเนี่ยยังไงมันก็น่าจะคุ้มนะครับ ด้วย potential ของฟลอเรียน เวียร์ตเนี่ยต้องบอกว่าน่าอิจฉาจริงๆนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ โอเคละต่อไปเราไปพูดถึงอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ ในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยล่าสุดนะครับก็เป็นการรายงานจากฟลอเรียน เปเทนแบกนะว่าการเคลื่อนไหวของโรดริโก้เนี่ยมันก็มีการอัปเดตเล็กน้อยนะครับ ซึ่งทางอาร์เซนอลได้พูดคุยกับ โรดริโก้นะครับเขาเนี่ยตามรายงานเนี่ยเขาเนี่ยต้องการค่าเหนื่อยประมาณ 10 ล้านยูโรต่อปีนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยไม่พร้อมที่จะจ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าอาร์เซนอลพร้อมเนี่ยโรดริโก้เขาก็พร้อมที่จะออกจากมาดริดด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ถ้าเรามาคำนวณนะครับ ไอ้ค่าเหนื่อย 10 ล้านยูโรต่อปีเนี่ยถ้าตีเป็นสัปดาห์เนี่ยมันแค่ตกประมาณ 200,000 เองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า 200,000 เนี่ยอาร์เซนอลไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อ ไคอาเวตเข้ามาเนี่ยก็ให้ค่าเหนื่อยถึงระดับ 280,000 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโรดริโก้ชื่อเสียงก็ไม่ได้ด้อยกว่าไคฮาแวร์ตนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าดีกรีเนี่ยมันน่าจะดีกว่าไคฮาแวร์ตด้วยซ้ำแต่ว่าจุดหนึ่งนั่นคือค่าตัวนะครับ ต้องมาดูด้วยนะว่าให้ค่าเหนื่อยระดับ 10 ล้านปอนด์ต่อปีแล้วเนี่ยแล้วค่าตัวจะอยู่เท่าไหร่ ถ้าค่าตัวระดับ 80 หรือว่า 100 เนี่ยแล้วต้องมาให้ค่าเหนื่อยสูงอีกมันก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับ จุดนี้ก็รอดูนะ ซึ่งจากรายงานเนี่ยผมรู้สึกว่าทิศทางมันค่อยๆตีกลับนะ จากที่คิดว่าอาจจะได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับ เริ่มที่จะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับในดีลนี้ แต่ว่าเราไปดู stat ของเขาเล็กน้อยแล้วกันนะครับไหนๆก็ บอกมาแล้วนะ ในเรื่องของโรดริโก้เนี่ยตอนนี้นะครับอายุ 24 ปีนะอยู่ในช่วงที่กำลังจะ peak ขึ้นพอดีเลยนะครับ ส่วนสูงเนี่ย 174 นะครับ ซึ่งจริงๆก็ใกล้เคียงกับฟลอเรียน เวียร์ตเลยนะ ปีนี้นะครับลงเล่นทั้งหมดเนี่ย 69 เกมทุกรายการนะครับ รวมในทีมชาติด้วยนะ ถือว่าเยอะมากนะ ยิงได้ 18 ประตูกับ 7 แอสซิสต์นะครับ น้อยไปหน่อยนะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น top นะครับของยุโรปตอนนี้ ส่วน จุดเด่นนะครับ คือตำแหน่งที่โรดริโก้เล่นได้นี่คือโอ้โห เป็นสเปคที่มิเกล อาร์เตต้าโคตรจะชอบเลยนะครับ คนแบบนี้เนี่ย คือแม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งอะในแผงแดนกลาง คือทั้งแดนกลางจนถึงตัวรุกนะครับ เล่นได้หมดเลย ยกเว้นตัวรับแค่นั้นที่เหลือคือจับลงได้หมดนะครับ เรามาดูกันหน่อยนะ ก็จะเห็นนะครับว่าจำนวนกับตำแหน่งที่ลงจำนวนเกมที่ลงเนี่ยเทียบกับตำแหน่งเนี่ยมันไม่มีตำแหน่งไหนที่โดดนะครับ มีแค่ นิดมีแค่เล่นด้านขวาเนี่ย9นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายที่เป็นมิดฟิลด์เนี่ย7เกม ตรงกลางเนี่ย7เกมนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ด้านขวาเนี่ย7เกม ก็จะเห็นว่ามันเฉลี่ยกันไปนะ แต่จุดหนึ่งนะครับ นั่นคือเป็นตัวสำรองถึง 10 เกมเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรดริโก้ในปีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เด่นหรือว่าไม่ได้เป็นตัวหลักขนาดนั้นนะครับ นับตั้งแต่เอ็มบัปเป้ย้ายมาเนี่ยเขาก็ลดบทบาทลงนะ เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลก็ต้องคิดดีๆนะ ถ้าจะทุ่มงบประมาณในการซื้อระดับ 80 หรือว่า100 ล้านเนี่ยแล้วต้องจ่ายค่าเหนื่อยสูงอีก เข้ามาเนี่ยฟอร์มก็ไม่ได้ดี คือผมเนี่ยแอบคิดไปถึงดีลของไคฮาแวร์ตซ์เลยนะครับ ตอนนั้นที่มิเกล อาร์เตต้าอยากได้มากเนี่ย ผมรู้สึกว่าคนที่ยิ้มที่สุดคือเชลซีนะ ไม่ได้บอกว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยไม่เก่งนะครับ ต้องบอกว่าปีที่อาร์เซนอลไปซื้อฮาแวร์ตซ์มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ peak นะครับ คือถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลไม่ไปซื้อเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีทีมไหนมาซื้อฮาแวร์ตซ์ในระดับ 60 ล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีลนี้ก็ต้องคิดให้ดีนะครับว่าค่าตัวกับค่าเหนื่อยมันย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ อย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือกองหน้าตัวเป้านะที่อาร์เซนอลต้องไปซื้อมาให้ได้นะแล้วค่อยไปดูตำแหน่งอื่นนะครับ โอเคละในรายของซูบิเมนดี้เนี่ยถ้าไม่รีบในการซื้อนะครับมันก็อาจจะโดนแย่งได้แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ย คุยไว้ตั้งแต่ช่วงมกราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ here we go ไปเนี่ยก็ไม่แปลก แต่ว่าตำแหน่งต่อไปเนี่ยผมขอเป็นหน้าเป้าที่มันโป้งเดียวจอดดีกว่านะ ไม่ต้องมาแบบโอ้โหลุ้นว่าสุดท้ายเนี่ยจะเล่นยังไงอีก false nine จะเอาโรดริโก้มายืนยังไงนะครับ ต่อไปเราไปดูราคาประเมินของ Transfer Market หน่อยนะครับ คือปีนี้เนี่ยโรดริโก้ถือว่าค่าตัวประเมินเนี่ยตกลงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือ 100 ล้านยูโรนะ จากปีที่แล้วเนี่ย 110 ล้านยูโรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าตัวเลขมันตกลงมาเนี่ยแสดงว่าคนฟอร์มไม่ดีนะครับ เท่ากับปีที่แล้ว แล้วก็บทบาทเนี่ยมันก็ลดน้อยลงด้วย ก็มารอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะทำยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยสรุปก็คือของอาร์เซนอลเนี่ยมีการเคลื่อนไหวของโรดริโก้เล็กน้อยนะครับ ด้วยการที่ทิศทางเนี่ยเหมือนจะยากขึ้นนะครับ ส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าในรายของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เนี่ยไม่น่าจะมีคู่แข่งอื่นแล้วนะครับ เหลือแค่ลิเวอร์พูลเนี่ยไปเจรจาค่าตัวให้จบแค่นั้นเองนะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าเป็นดีลที่น่าอิจฉาจริงๆนะสำหรับลิเวอร์พูลก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสองคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ส่วนอาร์เซนอลก็เช่นกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ